สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาให้ดูแปลงนา MR 337นะครับ87วันแล้วนะครับมีพี่ๆได้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของใบธง ทำยังไงให้ใบธงเขียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือพี่ๆบอกว่าของผมเนี่ยเวลาเกี่ยวใบกรอบใบเป็นเชื้อรานะครับใส่ปุ๋ยสูตรไหนดีต้องแยกก่อนนะครับว่า เป็นเพราะปุ๋ยหรือว่าเป็นเพราะเชื้อราถ้าเป็นเพราะเชื้อราเราต้องฉีดยาช่วงตั้งแต่ข้าวท้องรับก้มนะครับการหางปลาทูแล้วก็มารับก้มเราต้องฉีดนะครับพวกเอาตีว่าอามูเล่เอาไอ้ชื่อสารเดียวกันนะได้นะครับส่วนปุ๋ยเนี่ยต้อมจะให้เน้นเป็นตัวกลางกับตัวท้ายให้เยอะตั้งแต่ข้าวตั้งท้องช่วงแรกอะพี่ๆน้องๆจะใส่ไปได้เลย46 00 16 20 0 16 88บวกไปเนี่ยใส่ได้แต่พอมาข้าวตั้งท้องเนี่ยถ้าอยากให้ใบธงเนี่ยเขียวๆไม่เป็นเชื้อรานะครับให้เขาเขียวนะครับแนะนำนะครับให้หาไอ้ตัว15 5 25กับ15 5 20หรือ28 20ก็ได้นะครับมาบวกกับ0060คืออัตราการใส่นะครับอย่างละ10กิโลกรัมต่อ1ไร่ก็คือ20กิโลกรัมต่อ1ไร่เอามาผสมกันเลือกเอาครับเอาวันไหนก็ได้หรือหาไม่ได้นะครับเอาสูตรเสมอก็ได้ครับ15 15 15ก็ได้นะครับมาบวกกับ0060ก็ได้นะครับคือสูตรปุ๋ยเนี่ยมันไม่ตายตัวต้องบอกงี้ก่อนครับแล้วเราต้องดูข้าวเราด้วยว่า เราใส่ยูเรียเยอะเกินไปไหมนะครับใบมันจะกรอบนะครับมันเขียวจริงแต่มันก็จะหาหนอนเชื้อรามานะครับ หนอนชอนใบม้วนใบแล้วอีกหนึ่งอย่างคือข้าวเหลืองเนี่ยบางทีเพลี้ยลงนะครับต้องดูดีๆนะใบข้าวเนี่ยที่มันไม่เขียวเนี่ยมันอาจจะโดนเพลี้ยด้วยนะครับคือถ้าเป็นสูตรปุ๋ยแนะนำให้เอาตัวกลางกับตัวท้ายนะครับแต่ถ้าเราเอาแบบไม่อยากผสมเลยนะไม่ต้องมาชั่งกิโลอ่ะถ้าชั่งกิโลมันจะเหมือนวุ่นหน่อยนะครับก็เอา28 20เพียวๆได้นะครับ15 15 5 20 15 5 25เนี่ยเพียวๆได้นะครับแต่ถ้าอยากจะให้เต็มที่เลยอะบวก0060ไปด้วยดีมากเลยอันนี้เคยทำมาแล้วดีครับใบธงเขียวนะครับอันนี้ของต้อม87วันและน่าจะเกี่ยวประมาณ100วันนะครับเดี๋ยวมาดูติดตามนะครับ MR 337คือปุ๋ยเนี่ยมันไม่ตายตัวอย่างที่ต้อมบอกนะครับว่าเราจะหาสูตรไหนใส่เราต้องดูที่ข้าวเราเป็นหลักนะครับถ้าข้าวเรามองว่าข้าวเรามัน เขาเรียกว่าเขียวจนเกินไปเราก็เบายูเรียนะครับเราก็ไปเน้นตัวกลางกับตัวท้ายเอาให้มันเข้าแป้งกับเข้าน้ำนมอ่ะบำรุงไอ้ตัวกลางกับตัวท้ายให้ได้เยอะที่สุด นะครับเพราะส่วนใหญ่ต้องบอกอย่างนี้นะต้อมเหมือนกัน สมัยก่อนต้อมไม่ได้คิดถึงตัวกลางกับตัวท้ายต้อมกะจะเอาต้นเขียวต้นใหญ่อย่างเดียวแล้วมันจะมาตายตอนจบ มันจะมาพลาดท่าตอนจบเวลาเกี่ยวอ่ะนะครับทางที่ดีถ้าอยากให้ใบเขียวใบทนใบนานนะครับเราต้องดูเรื่องของการฉีดยาฮอร์โมนด้วยปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนนะครับแต่ต้อมจะแนะนำอย่างนี้ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเราต้องมาฉีดฮอร์โมนแนะนำนะครับฮอร์โมนที่ต้อมใช้ของลุงตีเนี่ยต้อมฉีดแล้วเขียวจริงอันนี้ต้อมใช้จริงๆนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจก็ทิ้งข้อความไว้ได้คือต้องบอกอย่างนี้ว่าฮอร์โมนอ่ะต้อมก็ใช้มาเยอะมาก แต่ต้องมาสะดุดของลุงเพราะว่า ข้าวที่แปลงเหลืองๆใบเหลืองๆแล้วพอฉีดปุ๊บใบเขียวเลย อันนี้ได้ผลแน่นอนนะครับแล้วส่วนเรื่องของสูตรปุ๋ยปุ๋ยนี่ก็สำคัญเน้นตัวกลางกับตัวท้ายให้ได้เยอะที่สุด นะครับเอาให้ได้เยอะเลยไม่ต้องไปกลัวว่าใส่ตัวกลางเยอะตัวท้ายเยอะจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นครับ แต่ถ้าใส่ตัวแรกเยอะข้าวลีบเยอะ นะครับเป็นข้าวลีบข้าวไม่เต็มโครงนะครับแน่นอน นะครับเน้นตัวกลางกับตัวท้ายให้หนักๆหน่อยคือถ้าจะเอามาผสมนะ15 5 20 15 5 25เลือกเอาแล้วก็0060มาอย่างละ10กิโลกรัมหว่านไปเลย นะครับหว่านไปเลย คือปุ๋ยเนี่ยเราใส่ตั้งแต่ช่วงข้าวท้องเนี่ยเอาตัวกลางกับตัวท้ายให้หนักนะครับจะใส่2หรือ3รอบก็ได้แล้วแต่พี่ๆน้องๆแต่ส่วนใหญ่นะแถวบ้านต้อมเขาก็เริ่มใส่3แล้วแต่ราคาข้าวอย่างนี้เขาก็ใส่แค่2ครั้งแต่ถ้าจะให้สมบูรณ์นะครับอย่างพวกนาดำนาอะไรพวกนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะใส่กัน3ครั้ง เขาจะใส่ช่วง15วันครั้งหนึ่ง35วันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาใส่ช่วงข้าวท้องนี่แหละครับไอ้ช่วงข้าวท้องนี่แหละที่ว่าจะต้องใส่ตัวกลางกับตัวท้ายให้เยอะที่สุดฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับเอาให้ที่ว่ามากกว่าตัวแรกให้มากกว่าตัวแรกถามว่าตัวแรกยังสำคัญไหมช่วงท้องยังสำคัญอยู่แต่ไม่ต้องใส่เยอะเอาเป็นเลขตัวเดียวเอานะครับเอาตัวกลางกับตัวท้ายให้พอสมควรสักหน่อยนึงอย่างที่ต้อมบอกนะครับคือเอาให้พอสมควรสักหน่อยก็คือถ้าอยากเอาแบบให้เขียวชัวร์เลยนะครับให้ได้ดีเลยนะ15 5 25ผสมกับ0060อย่างละ10กิโลวัน1ไร่นะครับอันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับลองดูครับลองดูได้ครับก็วันนี้ขอจบคลิปอย่างที่ต้องบอกนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับธาตุรองนะครับเคมีที่ต้องใช้ในรอบนี้ก็ได้นะครับรอบนี้ต้องใช้ปุ๋ยของลุงนะครับมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครบถ้วนเลยไม่เคยเอาปุ๋ยในท้องตลาดเลยนะครับรอบนี้เอาของอย่างแบบที่ต้อมใช้นี่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวติดต่อสอบถามพันธุ์ข้าวได้นะครับ 0994199366 0994199366